ปาท่องโก๋นวดมือนะคะ กรอบนอกนุ่มในแบบนี้ไม่ใส่แอมโมเนียทำง่ายมากนะคะ สูตรนี้นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ มีไม่เยอะเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ อันดับแรกเอาน้ำอุ่นนะคะ น้ำตาลทรายแล้วก็ยีสต์นะคะ ผสมรวมกันก่อนนะคะ คนๆกวนๆแล้วก็พักไว้ให้ยีสต์ขึ้นฟูนะคะ ระหว่างรอมาร่อนแป้งกันค่ะ นี่นะคะ เอาแป้งสาลีผสมผงฟูแล้วก็เกลือนะคะ ร่อนรวมกันนะคะ ใส่ถาดใส่กะละมังใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยตามด้วยน้ำมันนะคะ ผสมคนๆกวนๆให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยยีสต์ที่ขึ้นฟูแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ผสมลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลย แล้วก็คนๆให้เข้ากัน แล้วก็นวดมือนะคะ เราจะนวดมือนะคะ วันนี้นวดประมาณ 15 นาทีนะคะ นวดให้แป้งเนียนเลยนะคะ แล้วเราค่อยพักแป้งนะคะ ใครจะพักแป้ง 3 ชั่วโมงแล้วเอามาทอดก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือใครจะพักข้ามคืนก็ได้เหมือนกันนะคะ นงนุชจะพักข้ามคืนนะคะ เพราะว่าจะไว้กินตอนเช้านะคะ เห็นไหมคะ แป้งจะเนียนประมาณนี้เลย แล้วก็ปิดฝาให้แน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ เช้ามาหน้าตาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ตัวแป้งเขาขึ้นฟูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวปาท่องโก๋กันนะคะ เราจะมานวดแล้วก็ตัดแบ่งตามขนาดที่เราต้องการนะคะ สูตรขึ้นให้แล้วนะคะ ใครอยากลองทำก็จัดได้เลยนะคะ ทำง่ายมากนะคะ อันนี้คือแป้งเราจะนวดคลึงๆก่อนนะคะ ไล่ลมสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ตัดแบ่งนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการแบบนี้เลยเห็นไหมคะ นวดรีดๆให้เขาแบนๆนิดนึงนะคะ กดๆนิดนึงนะคะ ใครจะมีใช้ไม้กดก็ได้นะคะ ใช้ไม้รีดๆก็ได้นะคะ แต่น้องนุชใช้มือนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ตัดแบ่งครึ่งแบบนี้ก่อนตามความยาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการนะคะ วันนี้จะใช้ทำแบบชิ้นใหญ่แล้วก็ชิ้นเล็กนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นคู่ๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ตัดแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะ เราจะแตะแต่ละชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ประกบกัน แบบนี้เลย เห็นไหมคะ เราก็จะได้ตัวปาท่องโก๋ที่ประกบกันหน้าตาแบบนี้นะคะ ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็ ขึ้นฟูดีด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครทำแล้วก็ติดใจนะคะ หลายคนนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อย ประกบคู่เรียบร้อยหน้าตาแบบนี้ก็เตรียมทอดได้เลยนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็หย่อนลงไปแบบนี้ เวลาก่อนที่จะหย่อนลงไปก็ยืดตัวปาท่องโก๋ให้ออกมายาวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็พยายามคนๆกลับๆตัวปาท่องโก๋ตลอดเวลานะคะ เขาจะได้สุกเสมอกันเหลืองเสมอกันนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะพองดีมากเลย เห็นไหมคะ น่ากินมาก เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะทำตัวเล็กด้วยนะคะทำเหมือนกันเลยค่ะ ดึงยืดแบบนี้แล้วค่อยหย่อนลงไปนะคะ แล้วก็คนๆตลอดเวลานะคะ ตัวปาท่องโก๋จะได้เสมอกัน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทำไม่ยากนะคะปาท่องโก๋สูตรไม่ใส่แอมโมเนียนะคะ เห็นไหมคะว่าน่ากินมากปาท่องโก๋ของเรานะคะ ตัวเล็กก็น่ากินนะคะ ตัวใหญ่ก็น่ากิน เหลืองน่ากินสดใหม่แบบนี้ใครๆก็ทำได้นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟกับสังขยาได้เลยจ้า